ขณะนี้เรากำลังทดสอบลิฟท์ท้ายนะครับ เปิดแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นปิดนะครับ เราจะจับเวลาด้วยนะครับ ก็ก็จะเป็นการถือโอกาสส่งมอบรถให้ไปทำงานด้วยนะครับ อันนี้ลานจอดรถนะครับสำนักอู่แอปป้านะครับ เจ้าสำนักคือช่างบิ๊กนะครับ อาจารย์บิ๊กนะครับ ผู้ประสานงานให้กับ สำนักแซมออโต้ลิฟท์นะครับ มาทำการซ่อมบำรุงครับ ตอนนี้สำนักงานแซมออโต้ลิฟท์ย้ายสำนักงานไปอยู่ที่ กลางป่ากลางเขานะครับ ตอนนี้ก็ติดตามใน YouTube ไปเรื่อยๆก่อนนะครับกว่าจะสร้างสำนักเสร็จก็น่าจะ ใช้เวลาอีกหลายปีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ